สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าศาลที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ ขออะไรได้ตามประสงค์ จะจริงหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าวันนี้เรามาถึงตราดแล้ว เราต้องไปสักการะบูชานะคะ เขาบอกกันว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตรงนี้นะคะ สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 และที่สำคัญนะคะ เห็นไหมคะ เห็นปืนใหญ่ไหม วางเป็นระเบียบ แล้วก็ด้านในเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในค่ะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนนะคะ ทรงเก๋งจีนนะคะ ซึ่งมีความงดงามแล้วก็นอกจากนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เขากล่าวกันว่าสมัยที่ฝรั่งเศสเนี่ยยึดเมืองเนาะ ฝรั่งเศสเนี่ยเห็นว่าคนไทยเนี่ยมากราบไหว้บูชามากก็เลยจะขุดเสาหลักเมืองเนี่ยทิ้ง แต่ปรากฏว่าขุดเท่าไหร่ก็หาต้นตอของเสาเนี่ยไม่เจอ จากนั้นก็เลยไม่สามารถที่จะขุดได้ ชาวเมืองก็เลยสร้างอาคารหลังเนี้ยขึ้นมา เพื่อให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็มาสักการะบูชามากขึ้นค่ะ อันนี้ฟังเขาเล่ามานะ วันนี้ก็มาขอพรเนาะ แล้วก็ขอให้ลูกเนี่ยสมหวังทุกประการจ้ะ ใครดูคลิปนี้นะคะ ก็อธิษฐานขอให้ประสบความสำเร็จดังที่ต้องประสงค์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆครั้งหน้านะคะ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนจะติวอะไร หรือจะทำอะไร จะกินอะไร เราก็จะเอามาลงให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ